สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ฤดูฝน รถกะจอด คนกะจอด เพราะว่าออกไปไสบ่ได้ฝนตก พิกัดไหนฝนตกบ้างน้อ เม้นมาเว้าสู่ฟังแหน่เด้อ แต่ว่าบ้านตี๋เล็กฝนตกจักมื้อแล้วตี๋ 3 วันแล้วเนาะ 3 วัน 4 วันตกตลอด ตกทั้งวันทั้งคืน ล่าสุดบ่มีหยัง เดี๋ยวอย่าฟ้าว บ่มีหยัง เพิ่นมาเมี้ยนกุ เพิ่นบ่แม่นกุพระเด้พี่น้อง กุอะไหล่ ประกาศ มีใครสนใจชิ้นไหนทักมาได้นะคะ มีเยอะแยะเลย ของสะสมตี๋เล็ก เขาพากันสะสมของเก่า ตี๋เล็กสะสมอะไร ส่วนฝั่งนี้นะคะ อันนี้มันใช้ได้ไหมตี๋
ทั้งได้ทั้งบ่ได้
อันนี้ทั้งของฮ้างของเสียบ่ทันได้แยก เพราะว่าสิจ้างเขาเจ้ามาเฮ็ดคอกให้ ไว้ถ้าเก็บ เพราะว่ามันเต็มแล้วนั่น ที่เก็บอะไหล่เต็มหมดแล้ว โกดัง เดี๋ยวเราก็จะมาต่อเติมตรงนี้นะคะ อีกห้องยาวเลย ไว้เก็บอะไหล่แต่งให้ตี๋เล็ก ส่วนอันนี้นี่ ลูกชายมักไก่ตี มักไก่ตีอยู่ได้อยู่จักเดือนดอก หลังจากนั้นปล่อยถิ่มเลย เบิ่ง เทิงคอก เทิงแนวออกกำลังกายไก่ เทิงอิหยังมุนอะยะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเซียงกง <laughs> เซียงกงตี๋เล็กนะคะ หลายอย่างยังไม่ได้แยก จนฝนตกใส่ผุพังหมดแล้ว โอ้ ฟ้าแจ้งแล้ว วังหนึ่งหันนี่มืด ฟ้ามัวดิน ช่วงนี้ก็จะมีคุณย่านะคะ แม่ตี๋เล็กมาอยู่บ้านด้วยนะคะ น่าจะมาอยู่ตลอดเลย เพราะว่าที่บ้านไม่มีใครอยู่ ก็เอาคุณย่ามาอยู่ด้วย เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณย่าไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯนะคะ แต่ว่ากลับมาอยู่บ้านแล้วก็เลยเอามาอยู่นำนะคะ เพิ่นก็สิมีห้องส่วนตัวอยู่เทิงบ้าน อันนี้ก็จะเป็นบริเวณบ้าน ฮกหลายพี่น้องเอ้ย จักหยังเป็นหยัง ฮกอื้อคืออยู่ ตอนนี้เราก็ได้จ้างช่างนะคะ มาต่อเติมบ้านตรงนี้นะคะ เดี๋ยวรอช่างมา ช่างบอกว่าให้ฝนเซาดีก่อนว่าซั่น สิมาเฮ็ดให้ แล้วตรงพื้นนะคะ เราก็จะลาดพื้นหมดเลย ลาดพื้นแล้วก็ต่อเติม ฝั่งนู้นก็เราก็จะเป็นที่จอดรถมอไซค์ ที่นั่งเล่นนะคะ ฝนจั่งสิบ่สาด ตั้งแต่ย่ามาอยู่บ้าน บ้านก็จะสะอาดสะอ้านนะคะทุกคน บ้านก็สิเป็นตาอยู่นะคะ เพราะว่าย่ามาอยู่เฮ็ดความสะอาดให้ ว้าย รถฉันทำไมเป็นแบบนี้ตี๋ เธอไปทำอะไรมา ทำไมสภาพรถฉันเป็นแบบนี้ ตี๋เล็กว่าไปลุยน้ำมาว่าซั่นน่ะ ตี๋ล้างมือให้เขานำแน่ เขาจับน้ำยา แต่เขาเอาแฟบใส่แล้ว เขาบ่ทันได้ล้าง คาถ่ายคลิป ต่ำๆ อีก ฟองมันหลายตัวนี้ โอ้ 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 ผิด ผิด ทันได้เบิด ทันได้เบิด
ทันได้เบิดบ่
นั่น นั่น <laughs> ฝนเปียก ฝนเปียก ฝนจื้น เจ้ายอดอัศวิน โอ้ นั่น <laughs> ปากนี่ไปหาแต่เจ้ายอดอัศวิน <laughs> เจ้ายอดอัศวินปล่อยไปแล้วนะคะ แต่ว่าปากมันยังคิดถึงอยู่ มันก็เลยพูดไป เจ้ายอดขุนทรัพย์ตากฝนมา 2 วัน วันนี้เอาเข้าบ้าน คือจั่งสีเหลี่ยมๆ ถืกฝน ถืกฝนเหลี่ยมเลยว่ะ บ่ต้องล้างเลยว่ะ โอเค พี่น้อง คลิปนี้สั้นๆ บ่ได้ออกไปไสเลย ฝนตก
ไง มื้อนี้มาสิ
เก็บถิ่มโลด